ปทุมวดีโสภาพันธ์ยึดอาชีพเป็นผู้จัดละครทีวีจนกระทั่งเธอล้มป่วยจึงเลิกราไปในที่สุดปทุมวดีป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เธอพยายามรักษาเรื่อยมาจนอาการทำท่าว่าจะดีขึ้นแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีโรคเข้ามาแทรกซ้อนคือโรค เอ แอล เอส กล้ามเนื้ออ่อนแรงชนิดร้ายแรงทำให้น้ำหนักตัวเริ่มลดลงจนเหลือแค่ สามสิบหก กิโลกรัมและกลายเป็นคนป่วยติดเตียงโดยได้รับการเอาใจใส่ดูแลอย่างใกล้ชิดจากพ่อรองเขามูลคดีและยุ้ยปฐมวรรณผู้เป็นบุตรสาวอย่างไรก็ตามโรคภัยที่รุมเร้าทำให้เธอลืมเลือนความทรงจำแม้คุณพ่อรองและปฐมวรรณเขามูลคดีผู้เป็นบุตรสาวพยายามยื้อชีวิตของแม่ทุมให้อยู่กับครอบครัวให้ยาวนานที่สุดแต่หลังเข้ารับการรักษาตัวจากอาการป่วยโรคไทรอยด์เป็นพิษและโรค เอ แอล เอส ที่โรงพยาบาลมานานเจ็ดปีกว่าท้ายที่สุดแม่ปทุมวดีโสภาพันธ์ก็จากไปอย่างสงบเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตี